อุ้ยอุ๊ย
ขอโทษครับ ขอโทษหลายๆ
ไม่เป็นไรค่ะ
คุณพับมาทำงานที่นี่เหรอครับ
ใช่ค่ะ เอ้า
อ่ะ
เอ้า
คุณพับนี่เอง
คุณวัด
อ้าว นี่หูจักกันสิ ถ้าวันไหนคุณพับหยุดงาน ผมขออาสาพาคุณพับไปเที่ยวได้ไหมครับ
น่าทึ่งมากเลยนะคะ ที่อุดรเนี่ยมีสถานที่เก่าแก่สำคัญแบบนี้ตั้งสองที่
คนมันฮักเธอทั้งใจ
คุณวัดคุณลุงเป็นยังไงบ้างคะ
คุณพับช่วยพ่อผมด้วยนะครับ
เธอส่งยิ้ม
มีคนเคยบอกผมว่าถ้ามาลำที่นี่ครบสามปี จะได้เป็นลูกหลานชาวอุดรนะครับ
ไม่มีที่ใดเทียบเท่าคีรีวงกตอุดรฮักเธอ